รัฐมนตรีเกษตรมุ่งส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนในพื้นที่สูง รัฐมนตรีเกษตรมุ่งส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนในพื้นที่สูงโดยใช้ตลาดนำหวังแก้ไขปัญหาความมั่นคงและแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ติดตามการดำเนินงานของสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชนหรือสวพส.พร้อมมอบนโยบายและแนวทางการพัฒนาพื้นที่สูงเช่นการแก้ไขปัญหาความยากจนและปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 อีกทั้งยังเยี่ยมชมจุดเรียนรู้ได้แก่พืชสวนและความหลากหลายทางชีวภาพพระราชกรณียกิจและโครงการอันเนื่องมากจากพระราชดำริและศิลปวัฒนธรรมล้านนาโดยมีนายประยูร อินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายชวลิต ชุกจร ประธานกรรมการสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงนายชัชวาลปัญญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าร่วมณอุทยานหลวงราชพฤกษ์ จังหวัดเชียงใหม่ สำหรับสถานการณ์การเผาและหมอกควันในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงและพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงเกิดจุดความร้อนฮอตสปอตช่วงเดือนมกราคม พฤษภาคมในปี 2566 พื้นที่ดำเนินงานศูนย์พัฒนาโครงการหลวง 39 แห่งพื้นที่ 1,680,599.48 ไร่พบจุดความร้อน ฮอตสปอต ในพื้นที่ป่าไม้ 1,220 จุดพื้นที่เกษตร 349 จุดและพื้นที่ดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวง 44 แห่งพื้นที่ 6,269,094.43 ไร่พบจุดความร้อน ฮอตสปอตในพื้นที่ป่าไม้ 6,042 จุดและพื้นที่เกษตร 1,726 จุด กระทรวงเกษตรโดยสวพส.มีแนวทางในการจัดการแก้ไขปัญหาการเผาและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 บนพื้นที่สูงโดยมีอำเภอแม่แจ่มเป็นพื้นที่ต้นแบบในการแก้ไขปัญหาความยากจนและการเผาพื้นที่สูงตามนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คือ จัดทำแผนที่ดินของเกษตรกรรายแปลงเพื่อเป็นฐานข้อมูลในการกำหนดขอบเขตการใช้ประโยชน์ที่ดินแบ่งแยกพื้นที่ป่าและที่ทำกินวางแผนพัฒนาชุมชนทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและใครงอสร้างพื้นฐานที่จำเป็นให้เป็นไปอย่างถูกต้องเหมาะสมตามหลักวิชาการระเบียบและกฎหมายแก้ไขปัญหาอย่างพุ่งเป้าตรงตามบริบทพื้นที่ปัญหาและความต้องการของชุมชน การสนับสนุนชุมชนป้องกันไฟป่าส่งเสริมและสนับสนุนสร้างความเข้มแข็งของชุมชนในการป้องกันไฟป่าอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่ป่าต้นน้ำลำธาร การจัดการเศษวัสดุการเกษตรชีวมวลอัดแท่งปุ๋ยอินทรีย์สนับสนุนชุมชนโดยการรับซื้อเศษวัสดุการเกษตรภายใต้ข้อตกลงและราคาที่เหมาะสมเพื่อนำไปผลิตชีวมวลอัดเม็ด การส่งเสริมด้านอาชีพด้วยเกษตรมูลค่าสูงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมบนพื้นที่สูงและตลาดนำการผลิต การพัฒนามาตรฐานแก๊ป PM 2.5 ฟรีและ 6 การเพิ่มช่องทางการตลาดผลผลิต Green Product นอกจากนี้ยังได้มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานรายสังกัดกระทรวงเกษตรซึ่งกรมวิชาการเกษตรได้เตรียมดำเนินโครงการส่งเสริมการจัดการเพื่อลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 สำหรับภาคเกษตรอย่างยั่งยืนภายใต้มาตรฐานการผลิตพืชมีแนวทางการขับเคลื่อนของกรมวิชาการเกษตรในการเพิ่มมูลค่าเพิ่มแรงจูงใจเกษตรพันธสัญญาและเร่งการย่อยสลายตอซังข้าวโพดโดยใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์ย่อยสลายวัสดุอินทรีย์มุ่งดำเนินการทั้งในเรื่องมาตรฐานการผลิตพืชแก๊ป PM 2.5 ฟรีการปรับเปลี่ยนพื้นที่สูงโดยการเปลี่ยนพืชปลูกกาแฟมะคาเดเมียอะโวคาโด และการเปลี่ยนพฤติกรรมกรณีปลูกพืชเดิมข้าวโพดและการปรับเปลี่ยนบนพื้นราบโดยการปลูกข้าวโพดทดแทนพื้นที่สูงบนพื้นที่นอกเขตชลประทานไม่เหมาะสมสำหรับนาปรัง การลงพื้นที่ในวันนี้ต้องการมาศึกษารูปแบบการจัดงานพืชสวนโลกของจังหวัดเชียงใหม่ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับภาคการท่องเที่ยวอย่างมหาศาลและกลายเป็นมรดกของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งจะนำมาเป็นแนวทางในการจัดงานพืชสวนโลกของจังหวัดอุดรธานีต่อไปนอกจากนี้ยังต้องการมาติดตามการขับเคลื่อนงานของสวพส.โดยมุ่งเน้นในเรื่องการส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนในพื้นที่สูงต้องการให้เขามีงานมีอาชีพโดยใช้ตลาดนำจึงได้มอบหมายทุกหน่วยงานในสังกัดร่วมบูรณาการทำงานซึ่งจะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องความมั่นคงและแก้ไขปัญหา PM 2.5 ได้ร้อยเอกธรรมนัส กล่าว